สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอล BGPU ทุกท่านนะครับ ผมนิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ครับ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์และวันปีใหม่ไทยนี้ ขอให้แฟนบอล BGPU ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ส่วนใครที่เดินทางไปกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกท่านนะครับ ขอมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีแฟนๆ BGPU ทุกๆคนนะครับ ผมมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับ ก็วันสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีสติในการเดินทางนะครับ ก็พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 ไปไหนกันก็อย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม
ก็ในสงกรานต์ปีนี้เนี่ยก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับเนื่องจากมีไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็ยังไงผมก็ขอให้แฟนๆ BGPU ทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็พักผ่อนกับครอบครัวให้สนุกนะครับ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคร้ายนี้นะครับ แล้วก็เฮงๆรวยๆตลอดไปครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ Happy Songkran ทุกคน I wish you all the best, healthy, success on your life on this year. For BG fans, thank you so much for last year and this year. We fight together. Happy Songkran, BG fans. And be safe. Be safe on travel about COVID. Take care of you and take care of your family, okay? See you. Bye bye. Happy New Year.